สวัสดีครับผม มื้อนี้ น้าเด่นพามาออกหมายคือเก่าครับผม เป็นหมายของธรรมชาติ น้อยๆ แต่บ่รู้ว่าซื้อของหยังเด้อพี่น้องเด้อ ก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมนะครับคลิป ช่องน้าเด่นฟิชชิ่งนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้าเด่นนะครับผม อ่าเมื่อนี้พามาออกหมายของธรรมชาติของน้อยๆเนาะครับเมื่อนี้น้ำขึ้นครับกับไหลแห้ง ก็บ่รู้ว่าที่ได้โตบ่นะครับมา รอลุ้นรอชมกับน้าเด่นครับเมื่อนี้น้าเด่นใส่เหยื่อ น้าเด่นสูตรสำเร็จนะครับพร้อมตกนะครับ เมื่อนี้นะครับ กับ อุปกรณ์นะครับ แนะนำอีกก้อนอุปกรณ์เดี๋ยวมีคนถาม อุปกรณ์น้าเด่นนะครับเป็นเบ็ดหกฟุตนะครับ อาจิโน่ห้าหกสองนะครับลอกเป็นอาจิโน่ เอฟ บี เบอร์สองพันนะครับ เอ็น สิบห้าปอนด์เดนโซ่นะครับ เมื่อนี้น้าเด่นใส่เป็น ตะกร้อวิ่ง นะครับ สองเซนเครื่องนะครับตะกั่วสิบห้ากรัมนะครับเบ็ด หอยท้ายสองตะขอนะครับ เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผมเมื่อนี้นะครับใส่เม็ดโฟมหน่อยนะครับ ครับเมื่อนี้น้ำขึ้นพร้อมครับไหลแห้งครับหมู่คืนนี่ฝนตก ก็บ่รู้ว่าที่ได้ตัวบ่แต่ว่าปลาขึ้นดีอยู่ครับ เมื่อนี้เราได้ใช้เบ็ดสามคันก่อนนะครับผม พวกมาหาคันนะครับ ฝากนะครับ เหยื่อนะครับเหยื่อสูตรสำเร็จรูปนะครับ ผสมน้ำตกเลยเลยนะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ถุงหนึ่ง ง่ายๆครับเหยื่อปลานิล ครับผมเดี๋ยวน้าเด่นผสมเหยื่อก่อนครับ เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมกันครับเดี๋ยวลงเบ็ดครับเตรียมอุปกรณ์ครับ บุงเหยื่อโอเค อ่าเตรียมเหยื่อกันเรียบร้อยครับมาลงเบ็ดกันเลยครับ ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม หมายสวยนะครับนานาเดี๋ยวผมให้เบื้องสภาพหมายนะครับ นี่นะครับหมายสวยนะครับร่มรื่นนะครับมีห่มให้อยู่นะครับ นี่ครับ นี่ห่มต้นไทรนี่มีตลอดนะครับ นี่ครับ สภาพไม้ประมาณนี้นะครับ ปลาตัวแรกครับมาลุ้นกันครับว่ามันจะได้บ่ โอ้
โอ้
โอ้ อะไรอ่ะ ถุงครับ ปิดปิด ครับ เอาช้างลงน้ำ ปลานิ้นครับตัวแรกครับปลาตัวแรกของมือนี้ครับ เอามาจับเนี่ย ปลาตัวแรกมาแล้วครับผม
นั่นไง ตั้ม
อืมนี่ไง
ตัวเบลอเลย
จะหลุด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 เออ
โอ้โหครับ มาแล้วครับมาแล้วนางฟ้าป่าคลองธรรมชาติพี่น้องเอา
เอาผ่าเนาะนู่นผ้าให้พ่อน
บ่ผ่ากันเลยบ่ผ่ากันเลย นี่ครับ ถ่ายรูปมันนะ อันนี้ครับใส่งามๆครับ ฝ่ามือครับประมาณสี่ตัวโล โอเคครับแจ๋ว สวยๆครับ หาผ่าก่อน เลยครับ รานินครับ มาแล้ว
อืม
ตะเพียนตัวแรกครับ นี่ครับใส่ปลาตะเพียน สวยๆ โอ้ โอ้
โอ้ยเร็วเร็ว
โอ้ โอ้ ครับผมนั่นน่ะ ไม้สวยครับ น้ำก็ไหลบ่ค่อยแห้งปานใด แต่ว่าน้ำขึ้นหลายครับน้ำคุ้นฝนตกเมื่อคืนนะครับปลาก็เข้าดีครับปลาขึ้นน้ำดี แต่ว่า เข้าเบ็ดก็ โอเคอยู่ครับผม ก็ตอนนี้ผมลงเป็นหาคันนะครับคัน คันเจ็ดฟุตนะครับตีฉีกนะครับ สามคันสามคันหกฟุตตีกองนะครับผม ครับไม้สวยๆเลยครับนี่ครับ แบบสวยๆครับ ครับผมเดี๋ยวมารอรุ่นกันครับผมรุ่นต่อไปครับ เขาดีเมียแล้วแล้วหน้าเอ้ยปั้นเงี้ยหัวได้นั่งครับผม ครับโอเคครับหมายนี้แต่ว่าอากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจไปไหนนะครับนะน่ะ ก็คือปิดๆเปิดๆนะครับ เอ้าครับมื้อนี้บ่มีลมเลยนะครับ นี่แหละครับอุปสรรคครับในการที่ตกปลาหนาดินนะครับถ้าอากาศบ่ดีแดดบ่ออกก็ ยากแน่จังหน่อยเด้อ ครับผม เงี้ยแม่นให้เทพปานใดนะครับจังหวะบ่มีนะครับอากาศบ่ดีปลาก็บ่ค่อยเข้านะครับ เข้าอยู่เรื่อยๆแต่ก็บ่จัดนะครับคือแดดออกนะครับผม ครับเดี๋ยวรอรุ่นครับ เบิ่งครับน้ำนี่ติงอยู่ตลอดเวลานะครับปลาขึ้นนะครับ ปลาขึ้นน้ำดี เดี๋ยวมารอรุ่นกันครับผม รุ่นต่อไปครับ คันที่สองนะครับคันที่สองครับผม ปลานิลครับ ปลาไตรนิล แล้วครับคันที่สามครับผม รอ ฮะ จริงแน่ยังเปิดกล้อง ฮ้อนครับนะนะฮ้อนขนาดนะครับ เอา จอด
สุดยอดไม่เห็นหน้าพ่อเลยสุดยอดเลย
เอา
เงียบที่หลีเลยครับพี่น้องครับ
จอดก็เงียบไปเลยครับ อ่าหมายนะครับ อ่าผมเฮ็ดหมุดบ่เปลี่ยนเนาะเอาแบบนี้ก็แล้วกันครับ เข้ามาทางบางนาตราดนะครับเลยสภบางปักไอ้สภไอ้บางเสาธงนะครับมานะครับ มันเป็นซอยบางนาบางนาการเด่นซอยสองนะครับผม อ่าอยู่หม่องข้างโรงเรียนซอยไอ้สอนขับรถนะครับ เข้ามาสุดซอยเลยครับเข้ามาบางนาการเด่นซอยสองสุดซอยนะครับผม ต่ำคลองเลยนั่นน่ะ โอ้ลมมาแล้วเย็นเย็นครับ บางเรื่องปลาตอดนะครับมันเงียบไปผมก็เลยบ่เอาขึ้นนะครับปล่อยมันก่อนนะครับ ตามนี้นะครับบางนาการเด้นซอยสองนะครับโรงเรียนสอนขับรถนะครับเข้ามาเลยนะครับสุดซอยนะครับผม ถ้าเข้ามาทางบางนาตราดนะครับเลยสภมาหน่อยหนึ่งนะครับที่พ่อซอยนะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับผม ครับตามนั้นนะครับนั่นนะ
เจ็ดจ้าไม่มี ไม่มี ไอ้ยา มาเรียนน้อย
ไตรนิน
ไผ่ทอง
ไตรนินน้อย พักเบียกครับหน้าหน้าอ้าวไม่ได้กินดอกเขาอ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาพี่แพทไปเอาเทียนพ่อปิด กินเขาหน้าหน้าตก
ไปแล้ว
ตกปลาเน้นกินปลาดุกครับ ตกปลาเน้นกินปลาดุกครับกับแก้วครับ กับแก้วครับแล้วก็สมเนื้อครับผมมาครับแซ่บๆน้ำกันครับ
ไปไปหา อู้
แซ่บๆน้ำกันครับนั่นน่ะ ครับผม เนี่ยพ่อวันยังไม่รอดเลยอ่ะ ไตรนิน
นะ เออ
โอ้ย
อ่า ชาดาดาม
โอ้ ไตรนินน้อย
พายพี่ปา พลาพี่ปลา
นี่ เอ้า บ่คอกระดูกอะ <laughs> โอ้ ยืดเบ็ดไปใกล้ๆเออ มาโชว์หน่อย
อืม เออเอามาใกล้ๆหน่อยลูก
โอเค ดู เนี่ย อะไรอ่ะ
<laughs>
เอา
โอ้ย ขึ้นไม่ได้แล้ว
ไหน ไหน
อืม
โอ้ สุดยอดครับใหญ่ที่สุดในทริปนี้แล้ว อ่าครับผมนาน่าอ่า กลับมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับเบ็ดเก็บไปแล้วครับผมเอาขึ้นน้ำเบ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปยอดให้ นาน่าเบิ้งนะครับกับเงี้ยสองถุงนะครับ ลงเบ็ดตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะครับตอนนี้ ตีสบายสอง ครับผม ก็มาเบิ้งครับว่า ผมมีได้ประมาณใดครับอ่าก็สุดท้ายนี่ก็ขอให้คนที่มาเบิ่งคลิปนี้จนจบนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเดินทางก็ให้ปลอดภัยนะครับคิดคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับออกไม้ก็ขอให้มันหมันนะครับนั่นน่ะ สุดท้ายนี่นะเด่นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาสรุปยอดกันครับ
ฮะ
ปากกายน่ะลอยเอ็งเหว่งอยู่น่ะ
อะไร
น่ะปากกายแม่แม่
โอ้ยช่างมันเถอะ
สรุปยอดปลาแล้วนะ นี่ครับ ปลานิ้นครับตะเพียนครับ นี่ครับเอาถ่าย ถ่ายรูปนะ เอาไอ้ถุงเหยื่อไหมพ่อหน่อยดิแพท นี่ครับ อันเดียวพอเดียว กับเงี้ยตัวนี้ครับ เงี้ยพร้อมนะเด่นนะครับเหยื่อสำเร็จพร้อมตกนะครับ ตัวนี้นะครับ